สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญาครับรายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายเรื่องราวก่อนอื่นขออนุญาตนะครับถอดแมสมาทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่แล้วอยู่บริเวณของปั๊มน้ำมันเอกชนครับแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกบริเวณตรงนี้เนี่ยทางด้านของพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกครับเขามีการเปิดพื้นที่เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเนี่ยมาจัดจำหน่ายสินค้ากันจาก เก้า อำเภอนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆ แล้ววันนี้ครับผมนัดพี่สาวท่านหนึ่งไว้นั่นก็คือพี่วันที่จะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปดูผลิตภัณฑ์จากกะลาและก็สินค้าต่างๆของทั้ง เก้า อำเภอที่มาจัดแสดงกันที่นี่ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและผมก็ได้นัดพี่สาวคนหนึ่งไว้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับที่เขาจะพาเราเนี่ยไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกะลาสวยงามมากๆครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพิษณุโลกด้วยผมอยู่กับพี่ลาวันโพภาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
หรือว่าพี่วัน
ใช่ค่ะ
เนาะหลายๆคนก็จะเรียกกันพี่วัน
ใช่ค่ะ
ต้องถามพี่วันนิดนึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว
ใช่ค่ะ
เราเริ่มต้นยังไงครับหรือว่าปกติแล้วการจุดประกายเนี่ยของใครหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเกิดจากความชอบเราเกิดจากอะไรมาก่อน
เราเกิดจากความที่เป็นเราเป็นคนกลุ่มชนบทเนาะในครอบครัวเป็นชนบท
ครับ อืม
แล้ว เราเห็นวัตถุดิบที่ร่วงหล่นจากจากต้นมะพร้าวหรือต้นตาลจริงๆแล้วหมู่บ้านอำเภอวัดโบสถ์ก็เป็นหมู่บ้านตาลตะโนดอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะทำมาเป็นเงินเป็นทองเลยพอดีว่า
อื ม
มีอยู่จังหวะหนึ่งช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็จะมีทางภาครัฐ ก็มีการสนับสนุนให้ทำหนึ่งให้มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยการเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ อืม
ก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์จากกะลาวัตถุดิบที่ร่วงหล่นเหลือใช้ของคนในชุมชน
ครับ
มาสามารถทำเป็นกระปุกออมสินโคมไฟและของใช้งานต่างๆได้หลายอย่างก็เดิมทีก็เริ่มมาจากปู่ย่าตายาย
ครับ
ที่สามารถเอาวัตถุดิบต่างๆพวกนี้ที่ร่วงหล่นเน่าเสียเนี่ยมาทำเป็นภาชนะ
อืม
มาทำเป็นของใช้เป็น สารพัดประโยชน์เราก็เลยมีความคิดตรงนั้นขึ้นมาว่า
ครับผม
เราสามารถนำมาแปรรูปมาปรับให้เป็น
เหมือนเป็นการต่อยอดเนาะ
เงิน มาต่อยอดในครัวเรือนเราได้ก็มาทำเป็นโคมไฟเป็นออมสินเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆคือพัฒนาขึ้นมาให้มันมีประโยชน์อะค่ะ
ครับ ก็คือไปเจอวัตถุดิบจากพื้นถิ่นเพราะว่าเราเป็นคนวัดโบสถ์ด้วยอำเภอวัดโบสถ์นะครับพอเห็นปุ๊บมันก็ควรจะมีค่าแหละทำออกมาแล้วอย่างเงี้ยต้องถามก่อนว่าปกติแล้วก่อนที่เราจะมาเจออาชีพตัวเนี้ยเราทำอะไรมาก่อนครับก่อนที่เราจะแบบพลิกวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ก็เป็นชนบทธรรมดาเป็นคนทำอาชีพทำไร่ทำนาเป็นหลักทำไร่เป็นทำนาเป็นหลักเลยทั้งครอบครัวมาตั้งแต่แรกเกิด
ครับ อืม ครับ
แต่ด้วยความที่ เรามีความคิดสร้างสรรค์และริเริ่มขึ้นมา
ครับ
สามารถหารายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เราก็เลยหันมา
ครับ
ทำเป็นอาชีพหลักตัวนี้ขึ้นมาค่ะตอนนี้ค่ะ
อืม ครับผมพี่วันครับแล้วความรู้ตรงเนี้ยผมคิดว่าหลายๆคนที่พอไปเจอกะลามะพร้าวอ่ะหยิบขึ้นมามันคงจะไม่ได้สวยงามขนาดนี้เออมันมันมันเริ่มต้นยังไงใครมีความรู้แล้วเอามาสอนเราหรือเราฝึกฝนยังไงครับพี่วันฮะ
ไม่สวยค่ะ มันเริ่มต้นมาจากด้วยเรา ออกไป ท่องเที่ยวที่อื่นๆเราไปเห็นวัตถุดิบที่เหลือใช้ของคนอื่นเขาสามารถมาแปรรูป
ครับ อืม
นำมาเป็นประโยชน์ได้เราก็เริ่มต้น แฟนก็เลยมีความคิดว่าเออบ้านเราอยู่กับท้องไร่ท้องนาซึ่งมีหมูเห็ดเป็ดไก่ปูปลาวัวควายเยอะแยะมากมายเราก็
ครับ อืม ครับ
มาคิดดัดแปลงเอาวัตถุดิบที่เหลือใช้เหล่านี้ ออกมาทำรูปแบบนั้นๆตามความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาจ้ะ
ครับอืม
ซึ่ง ต้นทุนมันไม่ได้มากนัก
อ่าฮะ
แล้วก็มันสามารถสร้างคุณค่าและมูลค่าให้กับครอบครัวเราได้มากขึ้นค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้เริ่มต้นสวยงามแบบเนี้ยมันใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะแบบสั่งสมประสบการณ์หรือว่าฝึกฝีไม้ลายมือให้มันดูละเอียดละออขนาดเนี้ยฮะ
แล้วก็กลุ่มด้วยค่ะ ก่อนเริ่มต้น
ใช้เวลานานไหม
นานมากจากมะพร้าวที่มีลูกที่เราเห็นร่วงหล่นตามตามใต้ต้นซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ อือหือ
แต่เรามาวิเคราะห์ว่าเราจะทำอย่างไรดีให้มันเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา ก็โดยการนำมะพร้าวมาปอกเปลือก มาขัดเกลา
อื
ให้ไม่มีขน
มครับ
แล้วก็ขัดเอาเนื้อในออกกว่าจะได้ชิ้นนี้มาเริ่มจากผิวหยาบๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้
ค่ะแล้วมาขัดเงาให้มันเลื่อม
โอ้อันเนี้ยเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมอะ
ให้มันเลื่อมเลื่อมให้เกลี้ยงอ่ะ ส่วนเมล็ดตรงเนี้ยก็เป็นเมล็ดมะค่าที่เก็บมาจากไร่นา
<laughs> เนี่ยเหรอครับ
จากไร่เราเอามาประกอบเป็นขาของเขาค่ะ
โอ้คือทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่ ด้านในนี่เราก็จะไม่มีเนื้อเน่าด้านในเราจะแค่ออกนี่แค่แค่ออกมาแกะออกมา
ครับ
โดยการแกะออกจากด้านนี้แล้วก็เอาไม้อัดมาทำเป็นที่ปิดเปิดสามารถเอาเงินเอาเข้าแล้วออกได้เข้าด้านนี้ออกด้านนี้ได้ค่ะ
โอ้ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าสวยขนาดนี้
ไม่ไม่สวยงามขนาดนี้
ก็อาจจะต้องมีการแบบลองผิดลองถูกกันไป
ลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยๆทุบแล้วทุบอีกทำอีกทำแล้ว
อืม
<laughs> ทำอยู่ตลอดเวลา
ต้องถามพี่วันนิดนึงในช่วงของสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราอยู่ในแบบว่า เขาเรียกว่าโรคเนาะโรคภัยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เรามีการปรับตัวยังไงบ้าง เพราะว่าแน่นอนว่าสินค้าปกติเราก็จะได้รับอ่าเขาได้รับความสนใจเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ที่เขามาซื้อหากันในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ในช่วงนี้เอาจากเดิมเลยที่เราเราเริ่มทำตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ซึ่งมียอดขายที่ดีมากแล้วก็ขายดีมากคนสั่งซื้อระดับในประเทศและต่างประเทศก็เยอะมีมีคนสั่งซื้อซึ่งเรานี่สามารถได้เงินตรงเนี้ยมาใช้จ่ายในครอบครัวในหมู่บ้านของเราได้เลยแหละ
ครับ อืม ครับ
แต่ด้วยณเวลานี้จากเริ่มจากเศรษฐกิจที่ที่มันอาจจะไม่ค่อยดี
อืม
เท่าไหร่แล้วมาเริ่มต้นด้วยกับโรคภัยตอนนี้ก็คือเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า
ครับ
นี่แหละ ซึ่งทำให้เราได้รู้สึกจริงๆเราเราก็รู้สึกท้อถอย แต่เราก็ยังไม่ถอยการที่เรายังออกจำหน่ายจากสถานที่ต่างๆไม่ได้หรือลูกค้าที่ได้เคยสั่งซื้อแล้วลดลงมาเนี่ยจากการสั่งซื้อก็น้อยลงเราก็เลยต้องมาพลิกตัวเองใหม่ก็คือว่าเราดั้งเดิมเราคนเป็นอาชีพทำไร่ทำนาอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ ครับผม
เราก็หันมาทำอาชีพควบคู่ก็โดยการยังกลับไปทำนาได้เหมือนเดิมทำปลูกผักเป็นอาชีพเสริมด้วย
ครับ
หลายๆอย่างเราก็เอามารวมกันสามารถทำเป็นอาชีพเสริมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเศร้ามาก
อืม
<laughs> ไม่ฉะนั้นเราก็จะเหมือนคนไม่มีหนทางแต่เราต้องพลิกตัวเองไปให้ได้ในเมื่อสถานการณ์ไปแบบนี้เราก็พยายามที่จะไม่หยุดนิ่งค่ะ
ครับผม นี่ อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมว่าผลิตภัณฑ์ที่เขามีการช่วยเหลือเปิดพื้นที่ของทางพัฒนาชุมชนนะครับ สินค้าโอท็อปต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง เราขอถามพี่วันนิดนึงว่าให้พี่วันบอกถึงจุดเด่นของกะลามะพร้าว มันแตกต่างจากไม้อื่นๆยังไง พี่วันลองพูดได้เลยฮะ
กะลามะพร้าวจุดเด่นของเขาก็คือความเชื่อมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษและโบราณแล้วเนาะ
อืม
ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ากะลามะพร้าวขึ้นชื่อและพูดง่ายก็ถ้าคำว่ากะลามะพร้าวไม่ว่าจะมาทำเป็นสร้อยคอของใช้ต่างๆโดยเฉพาะสร้อยคอก็จะมีความขลังอยู่แล้วคนก็จะเรียกว่าความขลังซึ่งถ้าถ้าได้กะลาตาเดียวก็จะได้ดีมากแต่เราไม่มีแต่ความโดดเด่นของเขาก็คือว่ากะลามะพร้าวเนี่ยเขามีความเป็นมาเขามีเรื่องราวของเขาอยู่แล้วเกี่ยวกับกะลามะพร้าวความโดดเด่นของเขาก็จะสามารถไม่ได้ไม่ต้องได้อธิบายมากคนจะเข้าใจไปเองว่าเข้าใจได้เองโดยที่จากความเชื่อเพราะว่าแค่คนเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวเนี่ยเขาก็มีความเชื่อและความเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องอธิบายมากเลยเขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วในตัวเขาแล้วค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ เข้าใจเองเนาะ จากความเชื่อ อืม นี่ แล้วก็บอกว่าเป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ ไม้เนื้อแข็งค่ะ
แล้วก็อยู่ได้นานมากๆอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมกันก่อนว่า ที่นี่นะครับจะมีสินค้าอะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกับพี่วันกันต่อเนาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่จะมีมากกว่านี้แน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายลวดลาย
ค่ะ มีมากกว่านี้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการสาธิตให้คุณผู้ชมด้วยเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดพี่วันเตรียมอะไรมาให้คุณผู้ชมวันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เตรียมวันนี้เตรียมออมสินควายกะลาซึ่งเป็นพระเอกของกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
ทำไม่ยาก
ทำไม่ยาก
สามารถทำได้แล้วก็สร้างรายได้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูสินค้าต่างๆกันครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันเอกชนนะครับตรงข้ามหมู่บ้านชินาลาบแล้วก็อยู่ก่อนถึงบริเวณแยกอินโดจีนด้วยซึ่งใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถมาแวะเวียนกันได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยทางพัฒนาชุมชนเขาได้มาเปิดพื้นที่ให้กับคนที่เป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปมาจัดจำหน่ายสินค้ากันและตอนนี้ผมก็ กำลังเดินชมเลยนะฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีสินค้าอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยกระเป๋าจากผักตบชวาสวัสดีครับ คุณพ่อครับคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อนิรพลต่ายเมืองครับ
ครับผมปกติแล้วเนี่ยมาขายที่นี่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างแบบจุดดีจุดเด่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็รูปแบบหลากหลายรูปแบบครับ
มีหลากหลายรูปแบบให้แต่ละคนสามารถเลือกได้มันเป็นปกติแล้วเป็นกระเป๋าของสุภาพสตรีถูกไหมครับ
ครับ แล้ว ครับ ครับผม
อ่ะก็มีหลากหลายรูปแบบ
มีหลากหลายรูปแบบ
ช่องทางการซื้อสินค้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับคุณพ่อครับ
ก็มาซื้อที่ที่นี่ได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
มาที่นี่ได้เลยนะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอคุณพ่ออยู่ที่นี่
ครับ ครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มากันได้ครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ
ครับ
นี่คือกระเป๋าจากผักตบชวานะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยอันนี้เขามีฉลอมสวยๆด้วยคุณผู้ชมแล้วก็น่ารักกิ๊บเก๋มากๆมีทำเป็นโคมไฟแล้วก็แบบสามารถเอาเป็นฉลอมใส่ของฝากก็ได้สวัสดีครับคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อนายสุริยาแดงสว่างครับ
ครับผมปกติแล้วมาขายที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วคุณพ่อเป็นคนพื้นที่ที่ไหนครับ
อ่า เป็นคนอำเภอวัดโบสถ์ครับ
อำเภอวัดโบสถ์ก็มาขายสินค้าแบบนี้เป็นประจำ
ครับ ครับ
ทำมานานแล้วหรือยังครับ
อ่า ระยะการทำของผมนี่ประมาณสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วชำนาญแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ขายยังไงครับเนี่ยสมมติอาชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆน่ารักแบบนี้
อ่า ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับคุณผู้ชม
ครับผม
ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจเนี่ยมีช่องทางที่จะเข้าไปแบบพูดคุยกับคุณพ่อหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่ไหนไหมครับ
อ่า ครับก็ได้ที่ผมก็จะมีเพจนะครับของ
ครับผม
อ่า เศรษฐีจากสารเศรษฐีเรือทอง
นี่
นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ผมก็ ศูนย์ แปด สาม เก้า หก สอง หก เก้า แปด สาม ครับ
นี่เลยนะครับสามารถติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โหมีผลิตภัณฑ์สวยๆให้คุณผู้ชมได้เลือกกันเยอะเลยแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นของพี่วันแต่เดี๋ยวยังไม่พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันกับผลิตภัณฑ์เป็นเวชสำอางเป็นของสวยๆงามๆสำหรับคุณผู้หญิงสุภาพสตรีกันบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอบเล็งไว้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจิรพลครับ
ครับผมชื่อเล่นนะ
ชื่อทิวครับ
อ่า อันนี้คุณทิวนะครับก็ปกติมาขายที่นี่เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับมาขายที่ประจำครับ
อันนี้คือเป็นของดีของอำเภออะไร
ของอำเภอเมืองพิษณุโลกเลยครับ
อำเภอเมืองครับคุณผู้ชมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าว
ใช่ครับ
แล้วก็
อ่า
มีหลายตัวอยากจะแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อ่ามีตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้เป็นครีมแว็กขนครับ เป็นน้ำผึ้งกำจัดขนครับผม
ครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงฮะ
อ่าจะมีเป็นมะขามขัดผิวครับผม
ครับ
แล้วก็รังไหมขัดหน้าครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นน้ำมันมะพร้าวครับที่เป็นสินค้าขายดี
นี่น้ำมันมะพร้าวนะครับ
ใช่ครับ
สกัดเย็นด้วยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมหมักผมทาผิวเช็ดเครื่องสำอางได้
อันนี้คือมีส่งทั่วประเทศไหมครับ
มีส่งทั่วประเทศครับ
อ่ะใครสนใจครับคุณผู้ชมอยากจะติดต่อ
ครับ
น้องทิวก็คือติดต่อได้ยังไงครับ ช่องทางไหน
เอ่อติดต่อที่ทางเพจ Facebook ครับผมชื่อเพจแว็กจิตตาไทยแลนด์ครับ
คือแว็กตัวนี้เลยนะฮะแว็กจิตราไทยแลนด์นะครับ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผมแล้วก็ใน Shopee ก็มีครับ
อ่ะหรือ อ่ะมีครบเลยขอบคุณมากครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถซื้อหากันได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันกับ อันนี้อะไรเนี่ยกล้วยเบรกแตกนะครับข้าวแต่นน้ำแตงโม แล้วก็มีข้าวเกรียบทอดด้วย สวัสดีครับ มีหมวกสวยๆด้านในด้วยนะครับ พี่อะไรครับ
ชื่อเจนครับผมบุญเจนครับ
พี่เจน อ่า มาขายที่นี่เป็นประจำถูกต้องไหมครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
เป็นประจำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ของดีของอำเภอ
อ่า พรหมพิราม
พรหมพิรามครับผมจังหวัดพิษณุโลก
อันนี้จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบธัญพืช
ครับ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรชนที
อืม
เป็นโอท็อปห้าดาวนะครับเป็นกลุ่มโอท็อป
ครับผม อันนี้คือเราก็เป็นตัวแทนเอาสินค้าเหล่านั้นมาขายที่นี่เลย
เป็น ใช่เป็นตัวแทนผมเป็นฝ่ายการตลาด
ครับ
ปกติเราก็ผลิตเองอยู่แล้วแต่ผมเป็นฝ่ายการตลาด
อืม ครับผม อันนี้คือของดี อ่ะ แล้วมีอะไรอีกในนี้คือมีเยอะมาก
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีกล้วยเบรกแตกที่เราทำอยู่นะครับกล้วยเบรกแตกกล้วยฉาบเค็ม
ๆนี่ครับคุณผู้ชม ครับ
ข้าวแต่น้ำแตงโมขนมผิงนะครับที่เป็นหลักๆอยู่
ครับผมอืม
แล้วก็ข้าวเกรียบทุกตัวเลยข้าวเกรียบมีอันนี้จะเป็นข้าวเกรียบมันสีม่วงมันญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีฟักทองใส่งาดำมีข้าวเกรียบปลาทู
อืม
ที่เราจะทำอยู่เป็นหลักๆอยู่
อันนี้คือทอดใหม่สดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
อ่ะ ใครสนใจครับคุณผู้ชม ส่งหรือเปล่าทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้าศูนย์หก
ครับ
สอง แปด หก ห้า หนึ่ง ได้เลยนะครับ
นี่ติดต่อได้เลยนะครับ
ส่งทั่วประเทศเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ หมวกสวยๆด้านหลังขายไม่แพงนะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใครอยากที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ย นอกเหนือจากแบบว่ามาแวะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ระหว่างเดินทางก็สามารถมาซื้อหาสินค้าดีๆกันได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ เราเจอกันอีกหนึ่งรอบที่จริงคุณแม่ปกติ คือเป็นคนขายตรงนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นอ่าเป็น ผ้าขาวม้าครับผมเป็นกางเกงผ้าขาวม้าอันนี้จะเป็นเสื้อมะผ้าหมักโคลนครับผม
คือนิ่มมากเลยครับ เป็นผ้าหมักโคลนขายตัวหนึ่งก็คือไม่แพงเลยนะก็มีหลากหลายลวดลาย
ใช่ครับจะใส่แล้วนิ่ม ใช่ครับ มีหลากหลายลวดลายครับหลายสีสัน
อืมอันนี้คือก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งถูกต้องไหมครับ
ขาสั้นขายาว ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้คือจะติดต่อยังไงสำหรับใครที่สนใจเสื้อผ้าแบบนี้
อ่า ติดต่อได้ที่เพจเลยครับผม
เพจเดิมเลยนะครับ
เพจเดิมเลยครับ
บอกว่าอยากได้แบบเสื้อสวยๆลายผ้าขาวม้า
อ่ามีเหมือนกันใช่ครับผม
อ่าก็มาติดต่อกันได้นะครับขอบคุณมากครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟ
ครับ
พี่ก๊อฟปกติก็มาขายที่นี่เป็นประจำ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
นะครับ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรอยากที่จะบอกคุณผู้ชมบ้าง
อ่าตรงนี้จะเป็นอ่ากลุ่มโอท็อปของอำเภอวังทองนะครับ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มสองกลุ่มก็คือจะเป็นกลุ่มของโรงสี
ครับ อันนี้คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวทั้งหมดถูกต้องไหมครับเพราะเป็นโรงสี
ผลิตภัณฑ์ ใช่ครับก็ หลักๆก็จะมีข้าวพวกข้าวหอมข้าวกล้องไรเบอรี่แล้วก็
ครับ
พวกผงจมูกข้าวครับ
ผงจมูกข้าวก็มีจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อันไหนขายดีสุดตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่
ก็
ผลตอบรับดี
ก็หลักๆก็จะเป็นพวกข้าวครับ
นี่ผลิตภัณฑ์จากข้าว
พวก ข้าวกล้องไรเบอรี่แล้วก็ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวแปรรูปตัวนี้ก็เริ่มขายดีขึ้นมา
ครับ ครับผม
ครับก็คือลูกค้าเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นจมูกข้าวที่ว่า
ครับ
เราไปชงกับน้ำร้อนนะครับ
อ่า ทานตอนเช้าก็ได้เพื่อสุขภาพก่อนนอนก็ได้
ใช่พวก ใช่เสริมวิตามินพวกวิตามินบีพวกอ่าสารกาบ้าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่า เอาเป็นว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์จากข้าวหรืออยากมาลิ้มลองสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าตัวผลิตภัณฑ์ข้าวก็ จะมีเบอร์ติดต่อครับเป็นของกลุ่มโรงสีอะครับ
นี่เป็นของกลุ่มโรงสีเลยสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ
ใช่
เป็นของแบรนด์เดี๋ยวผมแอบดูแบรนด์ก่อนนี่เลยข้าวกล้องตาดวงสว่าง
ครับ ใช่ครับ
search เข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากข้าวหรือ
ครับ
แล้วก็นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ แต่เหลืออีกหนึ่งอันนี่เลยคือกระเป๋าสวยๆเลย สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
นี่คือแฟนของพี่วัน เมื่อสักครู่นี้ต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์ตรงนี้นิดนึงครับ
ครับ
เราทำอะไรยังไงทำมานานแล้วหรือยังฮะ
อ๋ออันนี้เป็นเพิ่งขึ้นทะเบียนใหม่ครับก็เป็นกระเป๋าจากกระจูดครับต้นกระจูดทำมาจากต้นกระจูด
อ๋อนี่เลยเป็นเครื่องจักสานนะครับเป็นกระเป๋าสวยๆ
ครับ เป็นพวกกระเป๋า
อันนี้คือขายใบแล้วยังไงเท่าไหร่ครับผม
มันจะมีตามไซส์ครับไซส์ใหญ่งี้ก็สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ไซส์กลางก็สามร้อยไซส์เล็กก็สองร้อยห้าสิบครับมันจะเป็นตามไซส์ครับ
อืม มีหลากหลายขนาดนะครับ คุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ กาลาทองวิเศษสินครับ
ครับ
ครับก็เบอร์โทรก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เฟซเบอร์เดียวกัน ศู แปดเจ็ด ห้าสองเจ็ด หกแปดเก้าศูนย์ ครับ
ครับผมซึ่งเดี๋ยว แฟนของพี่วันนี่แหละจะเป็นคนสาธิตเรื่องกะลาให้ผมด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปครับคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเลยนะครับที่เราเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมถ้าใครที่เดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันเอกชนแห่งนี้เนี่ยก็สามารถมาแวะเวียนซื้อหาสินค้ากลับไปได้แต่เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่วันครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากกะลาแล้วก็วันนี้มีมาสอนคุณผู้ชมด้วยเห็นบอกว่าจะเป็นแบบของน่ารักน่ารักเป็นแบบเป็นกระบือเป็นควายใช่ไหมฮะตัวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็พาคุณผู้ชมกลับมาที่บูธของพี่วันนะครับซึ่งก็อยู่กับพี่เชษฐ์ด้วยซึ่งจะเป็นคนสาธิตครับกรรมวิธีในการทำเจ้าควายน้อยตัวนี้นะสวยงามมากๆเป็นกระปุกออมสินด้วยพี่วันกำลังขมักเขม้นกันเลยนี่คือเตรียมอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเตรียมลูกกระตาควาย <laughs>
อ่ะ ต้องถามก่อนปกติแล้วเราก็มีการสาธิตแบบนี้แหละให้คุณผู้ชมที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นถึงกรรมวิธีด้วยในการทำ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะเราเริ่มต้นยังไงบ้างครับถ้าสมมติว่าเราจะฝึกฝนในการทำหรือว่าเริ่มต้นอาชีพนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับพี่ว่า
ก่อนที่เราจะเอามะพร้าวมาคิดที่จะมาทำเป็นอ่าควายหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
ต้องดูรูปร่างต้องดูขนาด
รูปทรงขนาดต่างๆ
รูปทรงค่ะ มันจะมีความสั้นความยาวของลูกมะพร้าวแต่ละลูกไม่เหมือนกันที่จะเอามาทำกะลามะพร้าว
ครับ ถ้าอยากได้กลมๆปุ๊กลุกแบบนี้ก็ต้องเอาขนาดพอเหมาะพอเจาะแบบนี้แหละฮะ
ใช่ใช่ถ้า
อันนี้คือเขากำลังประกอบให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับก็คือส่วนองค์ประกอบแรกเนี่ยจะต้องมีตัวเอกก่อนก็คือกะลามะพร้าว
ค่ะ ส่วน ตัวเอกกะลามะพร้าวเลือกรูปทรงก่อนค่ะ
รูปทรงขัดเงาให้สวยงาม
คัดเงาใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เจาะรูด้วยถูกต้องไหมครับเราต้องเจาะรูไหม
ใช่ค่ะเจาะเพื่อเอาเนื้อข้างในออกที่เน่าเสียแล้วเอาออกให้หมดค่ะ
ออกให้หมดอ่าออกให้หมดเกลี้ยงเลย
และขัดในให้สะอาดค่ะ
ตากแดดให้แห้งทุกอย่างต้องแห้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะ กะลาต้องแห้งหมดแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จปุ๊บวัตถุดิบเออเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ต้องมีนั่นก็คือในส่วนของกาวร้อนอ่ากาวร้อนนี่จะเป็นตัวยึดเลย
กาวร้อนค่ะกาวร้อนต้องเตรียมค่ะ
ในส่วนของอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นกะลาตาลค่ะเป็นกะลาตาลซึ่ง
กะลาตาล อ๋ออันนี้คือกะลามะพร้าวครับคุณผู้ชมอันนี้คือส่วนของกะลาตาลอ่าลูกตาลนะครับ
ใช่กะลาปลา กะลาตาล ลูกตาลค่ะ
อันนี้คือเราเราประกอบขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูแบบคร่าวๆนิดนึงนะครับว่า
ว่า
นี่คือลูกของตัวเอกแล้วก็ตรงขาเนี่ยเขาใช้เป็นตัวลูกมะค่าเม็ดมะค่านะครับ
ใช่ค่ะเมล็ดมะค่าค่ะ
เอามาแบบว่าแต่ว่าตัวเชื่อมเนี่ยเขาจะใช้ผงกะลาครับ
ใช่ค่ะผงกะลา
อ่าผงของกะลาที่ขัดออกมาจากตัวนี้
ผงที่ขัดออกจากตัวกะลาเนี่ยค่ะเป็นผงละเอียดนะคะใช้ผงละเอียด
อ่า ก็คือพอเอามาแบบโรยๆครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็ใช้แบบกาวร้อนหยอดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวประสานที่แบบแข็งแรงมาก
เหมือนเราเชื่อมเหล็ก
ใช่
ๆเหมือนเราเชื่อมเหล็กเลยนี่เลย
ค่ะต้องมีมีส่วนผสมค่ะ
นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมเขาโรยเสร็จปุ๊บเขาแบบแตะกาวร้อนเลย
แต่ให้มันแข็งแรง
แข็งแรงเลยนะครับมันจะเป็นตัวเชื่อมแบบเป็นเนื้อไม้เดียวกันเลย นี่ อันนี้คือทำเป็นขั้นตอนให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆนะครับก็จะมีแบบการทำขาสี่ข้างนะครับแล้วก็ใช้กะลาตาลในการทำศีรษะ แล้วก็จะเป็นส่วนของตัวเนี่ยซึ่งเราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เสร็จพอทำเสร็จแล้วแบบนี้นะคะก็เราก็จะใช้ผักตบชวาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะที่แห้งผักเปียแห้งสนิทแล้วนะคะ
อืม
เอามาเอามาพันช่วงนี้ค่ะ
ครับ
พันพันช่วงขาของเขาเนี่ยค่ะพันอย่างนี้
พันให้ดูสวยไม่มีรอยต่ออะไรแบบนี้อ่า
พอให้ดูสวยงามและไม่เห็นรอยต่อค่ะแล้วก็พันช่วงคอทำทุกอย่างค่ะ
นี่ ครับผม
แล้วก็พันช่วงช่วงเข่าของเขาด้วย ค่ะ
นี่
ทำอย่างนั้นค่ะ
ก็คือไม่ยากครับคุณผู้ชมก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นกะลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราทำมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้แล้วก็โรยด้วยผงขัด
ใช่ ใช่ค่ะ
กะลานะครับแล้วก็ติดลงไปกับกาวร้อนเลย
ใช่อันนั้นจะเป็นเขาควายค่ะ
นี่อันนี้เป็นเขาควาย
ค่ะ
น่ารักมากก็จะเป็นแบบนี้ให้พี่วันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากพูดถึงฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าที่แบบอาจจะท้ออยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
ให้แบบมีกำลังใจขึ้นมาในช่วงของสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะ ถ้าทุกคนกำลังท้ออยู่ณเวลานี้ขณะนี้ที่กำลังเป็นโรคระบาดเชื้อไวรัสอยู่นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการทุกๆคนทุกๆท่านค่ะที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้และไม่ไม่ท้อไม่ถอยค่ะช่องทางหนึ่งที่เราไม่สามารถออกทำมาหากินหรือออกค้าขายได้เราก็สามารถขายทางออนไลน์ได้หรือขายทาง เฟซบุ๊ก ได้
อืม
ขอให้พวกเราสู้ๆนะคะ
ครับผมเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันทั้งหมดค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามที่เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพี่เชษฐ์ก็ทำออกมาได้แบบรวดเร็ว
ค่ะ เสร็จ
รวดเร็วมากๆนะครับโดยการใช้แค่กาวร้อนเท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆขอบคุณพี่วานนะครับขอบคุณพี่เชษฐ์มากๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้พาผมมาพูดคุยแล้วก็พามาดูสินค้าต่างๆมากมายคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับสามารถแวะเวียนกันมาได้ใครที่เดินทางผ่านจังหวัดพิษณุโลกเดินทางมาทางสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็ข้ามมาที่จะเดินทางไปที่ถนนสายสิบสองก็ปั๊มน้ำมันเอกชนนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามกับหมู่บ้านชินราบก่อนถึงแยกอินโดจีนก็มาแวะเวียนซื้อของกันได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้กระปุกปัญญาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ